เหรียญแบบไหนที่ขายได้รับซื้อจริงหรือเปล่า แล้วรับซื้อกันไปไหน รับซื้อกันไปทำไม เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำคลิปสั้นๆ อธิบายให้ฟังนะครับ มีตัวอย่างเหรียญให้ดูด้วยนะครับ ก็สวัสดีทักทายนะครับ ผู้ติดตามคลิปนี้ ผมมารีวิวเหรียญนะครับ เป็นการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เหตุและผลนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> คือเหรียญ มีการผลิตออกมาใช้งานทุกปีพศนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ10 บาท ยกตัวอย่างเหรียญ10 บาทแบบนี้ ก็ จะเป็นปี 31 ปีแรกที่ผลิตออกมานะครับ อันนี้คือเริ่มแรกเลยนะครับ คือเหรียญจะมีการผลิตออกมาใช้หมุนเวียน ในทุกๆปีพศ แล้วแต่ละปีพศ <coughs> จำนวนการผลิตเหรียญที่ออกมาก็คือไม่เท่ากันนะครับ เหรียญปีไหนที่มีการผลิตจำนวนน้อย เหรียญปีนั้นก็จะเป็นที่ต้องการของนักสะสม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือเหรียญ10 บาท นะอันนี้คือตัวอย่างเหรียญ10 บาท ปีพศ 2531 นะครับ หรือว่า <coughs> เหรียญ10 บาทปี 31 คือเหรียญปี 31 เนี่ย ในบรรดาเหรียญ10 ก็จะผลิตน้อยเป็นลำดับที่2นะครับ อันนี้คือเรา ผมไม่พูดถึงปี 33 <coughs> เพราะว่าปี 33 อ่ะจำนวนการผลิตออกมาแค่ 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลิตออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับ โอกาสที่เราจะพบเจอปี 33 แทบจะเป็นศูนย์นะครับ นี่นะครับ <coughs> มีข้อมูลนะครับ เหรียญ10 บาทปี 31 จำนวนการผลิต 60,200 เหรียญ เหรียญ10 บาทปี 33 จำนวนการผลิตแค่ 100 เหรียญนะครับ ปี 33 ไม่พูดถึง พูดถึงความเป็นไปได้นะครับ โอกาสที่เราจะพบเจอก็คือปี 31 แล้วก็ปีอื่นๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่มีราคา จะต้องเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับ <coughs> ข้อมูลมีนะครับเนี่ยจำนวนการผลิต มีข้อมูลชัดเจนนะครับ เหรียญปีไหนผลิตเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่เหรียญแต่ละปีพศราคาไม่เท่ากันนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เหรียญนี้ผมได้มาเมื่อวาน เหรียญ10 บาทปี 31นะปี 31 นะครับจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 500 บาท นะครับ นี่พอเข้าใจนะครับ จะต้องเป็นปีพศผลิตน้อยถึงจะขายได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วจะขายได้หมดไม่ใช่นะครับ ดูที่จำนวนการผลิตดูที่ปีพศนะครับ อันนี้ปี 31 รับซื้อ 500 ถึง 1,000 บาท ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน แล้วก็จะมีปี 41 นะครับ นี่นะครับอันนี้ปี41 2541จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญนะครับก็ผลิตเยอะกว่าปี31ผลิตเยอะกว่าราคาก็จะถูกลงนะครับปี41ถ้าเป็นราคาที่ผมรับซื้อผมจะซื้อเริ่มต้นที่50 บาทสภาพผ่านการใช้งานนะครับเป็นราคาที่ผมรับซื้อมาแล้วสามารถขายต่อได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์แรกนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ เหรียญที่มีราคาจะต้องเป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับแล้ว ข้อต่อไปนะครับ ซื้อเหรียญไปไหนนะครับคือผมเป็นพ่อค้านะครับเหรียญต่างๆพวกเนี้ยมีกลุ่มนักสะสมมีกลุ่มซื้อขายนะครับเนี่ยในคลิปนี้ ที่ผมให้ดูเนี่ยคือเหรียญที่ผมจะเตรียมแพ็คส่งให้กับลูกค้าในวันนี้นะครับก็คือผมเป็นพ่อค้าประกาศรับซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายนะครับวันนี้เดี๋ยวส่ง ชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้มีเหรียญ10 บาทปี34เหรียญ10 บาทปี42แล้วก็ <coughs> เหรียญ5 บาท เรือหงปี30นะครับอันนี้ส่งไปให้กับ FC จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ ทำไมต้องมารับซื้อเหรียญนะครับรับซื้อเพื่อที่จะไปขายนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับตัวอย่างที่สามารถขายได้ เหรียญ2 บาทสีเงิน อันนี้เป็นปี50นะครับ2 บาทสีเงินผลิตมา3ปีพศ48 49 50นะครับเหรียญที่ซื้อขายกันบ่อยที่สุดนะครับก็คือปี50นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวส่งให้กับลูกค้านะครับ180เหรียญนะครับคือเหรียญปี50เนี่ย พบเจอกันยังพบเจอเรื่อยๆนะครับราคาเล่นกันหลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับเหมือนชุดเนี้ยผมขายออกอยู่ที่เหรียญละ4 บาทนะครับถ้าขายทีละเหรียญ2เหรียญมันก็ไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับเหรียญที่มีราคาไม่สูงเขาจะเน้นซื้อขายกันครั้งละเยอะๆนะครับแบบนี้นะครับ เหมือนกับ180เหรียญนะครับก็กำไร ตกเหรียญละ1บาทเพราะว่าผมซื้อเข้าเหรียญละ3บาทขายออกเหรียญละ4บาทนะครับ180เหรียญผมก็กำไร180บาทนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า เหรียญที่มีราคาไม่สูงจะเน้นซื้อขายกันปริมาณเยอะๆนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยกำไรเหรียญละบาทเองค่าส่งก็ไม่คุ้มแล้วนะครับใช่ครับค่าส่งไม่คุ้มนะครับเขาไม่ส่งเขาไม่ขายไม่ซื้อกันทีละเหรียญ2เหรียญเขาซื้อกันทีละเป็นร้อยแบบนี้นะครับมันถึงจะคุ้มค่าลองศึกษาข้อมูลดูนะครับข้อมูลเหรียญพูดถึงข้อมูลเหรียญ นอกจากเพจรับซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ ค้นหาข้อมูลได้หรือว่าดูตัวอย่างรายการเหรียญที่ เขารับซื้อได้นะครับดูได้จากที่ไหนก็ดูได้จากกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเหรียญของสะสมเป็นของสะสมชนิดหนึ่งนะครับมีกลุ่มนักสะสมมีกลุ่มนัก มีกลุ่มซื้อขายที่เขามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ว่าเหรียญชนิดไหนเหรียญแบบไหนที่ได้รับความนิยมเราก็ หาเหรียญตัวนั้นมาเก็บหรือว่าค้นหาเหรียญที่ได้รับความนิยมมาขายนะครับถ้าใครที่อยากมีรายได้จากเหรียญนะครับ นี่นะครับก็สามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ มีทั้ง เพจจริงแล้วก็เพจหลอกนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามิจฉาชีพมีทุกวงการนะครับมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่า เพจไหนเป็นเพจมิจฉาชีพเพจไหนเป็นเพจซื้อจริงช่องไหนเป็นช่องที่ซื้อจริงนะครับเราก็ดูได้ไม่ยากนะครับเพจมิจฉาชีพจะหลอกให้เราทำใบรับประกัน นะครับ <laughs> ใครที่มาเสนอขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆแล้วให้เราทำใบรับประกันอันนั้นน่ะมิจฉาชีพ 100% อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ก็เป็นข้อมูลบางส่วนละกันนะครับตอนแรกจะทำคลิปสั้นๆเลยมา7นาทีแล้วนะครับก็มันข้อมูลบางอย่างมันต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับส่วนใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็พยายามศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับรีบร้อนเกินไปเดี๋ยวจะโดนหลอกเปล่าๆนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมข้อมูลเหรียญได้นะครับผมมีเพจ <coughs> มีช่อง YouTube นะครับเพจผมเพจหลักๆก็คือเพจ Saranrom Coin Fc นะครับแล้วก็จะมีเพจสำรอง <coughs> เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับแล้วก็โปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับก็จะนำเสนอข้อมูลหลากหลายแนวสักหน่อยนะครับโปรไฟล์ส่วนตัวก็จะมีคลิปตลกคลิปบันเทิงภาพปริศนาแล้วก็มีข้อมูลเหรียญนะครับก็จะรวบรวมอยู่ในโปรไฟล์นี้นะครับส่วนใครที่เน้นเรื่องเหรียญก็ติดตามรับชมข้อมูลทางเพจได้นะครับ